เธอเล่นอะไร
ฝึกอยู่
เธอกำลังฝึกอันนี้ใช่ไหมนี่เรากำลังมองเพชรอยู่ เพชรอยู่ในทีมสีฟ้า
เป๊ะอยู่ทีมไหน
เราไม่ได้เข้า เราไม่ได้เข้า ปิ๊บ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 
เอ๊ะเข้าไม่ทันใช่ไหม
ไม่ได้เข้าอ่ะ
อือ
เพชรจะเองดูสีที่เรามีอยู่สิ เองดูสี เพชรเองดูสีที่เรามีอยู่นะ เพชรเองดูสีที่เรามีอยู่ดิ เพชรเองดูสีที่เรามีอยู่
ครบหมด
ทุกอัน อ่าสีเรามีครบหมดทุกอันแล้ว
เข้าไป
แล้วดูคอแล้วก็เปลี่ยนใหม่โคตรเท่
เย้ เราเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว เย้
โอ้เล level up ด้วยเพชรอ่ะ เอ่อที่เป็นร่างกายนี้ไม่ต้องตกใจใช่ไหม เพราะอันนี้อีกรหัสหนึ่งของเราใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ฟาร์มอะไรเยอะขนาดนั้น อันนั้นรหัสอันอันนั้นรหัสเครื่องแม่เราใช่ไหมเพชร
โอ้โหสู้ยังดูเดือดอยู่เลยปีม
ก็ใช่ไงเรากำลังสู้ยังดูดัวแล้วไอ้แดง
เฮ้ย
กัดมันกัดมันโอ้ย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 
เราร่างกายไม่สมบูรณ์แล้วของสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์
เมื่อกี้ไม่สมบูรณ์ สำออนมาแล้วเจ๊สำออน
อ่า สามออนอะไรสามออน
ไม่
อ้า
โจมตี
ว
โจมตีไวมาก
ได้โจมตีไวมาก แล้วอะไรเนี่ย
โอ้โห กัดกัดมันกัดมันกัด
ใช่เลย
ไม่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 อยากตายไม่อยากจะอยากตายเลือดแปดสิบ
อ้าว
ผีเสื้อแล้ว ผีเสื้อแล้ว ผีเสื้อ
มีเลือดอยู่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ความไวยี่สิบแปด โจมตีหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่กระโดดสูงห้าสิบอ่า
เออก็ วิ่งความเร็วสิบแปด โอ้โหเลือดหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เป็นความเร็วสิบแปด
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เพชรเองมัน
damage ก็เลยเก้าสิบเก้าและ damage เท่าไหร่
เฮ้ยมามาต่อสู้กับนกมา นกก็จะสปอร์แล้วยืนอยู่นิ่งๆบอกให้ยืนอยู่นิ่งๆตรงนี้ เฮ้ย อาตกใจหมด
เราเป็นผีเสื้อ
บอสกำลังจะมา
บอสมาแล้ว รีบไปแทะมัน
เออมาตรงนี้มาตรงนี้ทุกคนมานี่เร็ว กูบอกให้มึงมานี่ไม่ใช่มานู่น
กัดกัดกัด
มึงไปตรงนู้นทำไมมาอยู่ตรงนี้
อยู่นี่
มาเร็ว กูกำลัง
มันมีตัวเยอะกว่าไง มันมีตัวเยอะกว่า
มึงเป็นบ้าแล้วทำไมมึงต้องมาต่อสู้ตรงนี้ด้วย ฮะไม่เข้าใจเลย เป็นบ้าอะไรชอบมาต่อสู้ตรงนี้
เออ
เอามามามา
อืม
เรือเรามีเหลืออยู่ห้าบาท กูแตก
ฉันก็แดกกันฉันก็แตกเหมือนกันอุ้ยใครไปขอเป็นเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
อืมแฮะแฮะแฮะ แฮะแฮะมา
กัดกัดมันกัดมันกัด
เราไปเข้าหมวดมาแล้วนะเราเข้า เข้าที่ เข้าหมดแล้ว บายบาย
อืม บ๊ายบายอะไร
แล้วเรา
เอ็งตีทีละเท่าไหร่ เพชรเอ็ง เอ้า
โอ้โหโอ้โห
เพชรเอ็งไปเล่นนานแล้วเพชรไปเล่นนานแล้วมินิเกมเอ้ย
โอ้ โห โอ้ ซาร่ารุโต เออฉันอยู่คนเดียว เฮ้ยเราอยู่คนเดียว คุณขี่สีเขียวคนเดียว
เหรอ
โอ้ยสีเหลืองเออสีเหลืองมีคนอ่ะ
มาต่อสู้กันมา เอ้าแมงแมงมุมสปอนแล้วเหมือนกัน แมงมุมก็สปอนแล้วไป ไปหาแมงมุมโอ้โหแม่งกูเลือดเหลืออยู่ห้า
โอ้โห จะตายไหมเนี่ย
แมงมุมแมงมุมแมงมุม อ่ะไป เราน่าจะโจมตีทีเดียวตายเลยมั้งเนี่ย นั่นไง มามามา เจ้าแมงมุม เลเวลกูยังไม่อัพเลยแม่ง อัพช้ามากใช่ไหมเพชร
อืม เดี๋ยวแล้ว
เอง
เราจะตายไหมเนี่ย
น่าจะตาย
โอ้ยหลบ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 กัน โอ้ โอ้
อะไรอะไร
เออ
ไอ้หนูก็ spawn แล้วมันก็ spawn เยอะข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเราจะได้
ยัง
level up
เนื้อกลายเป็นมด
กลายเป็นมดโอ้โหมดตัวใหญ่เลยเนี่ย
อ้าว ได้ยินเสียงอุ๊ฟ
ว้าวก่อน
เลือดมีอยู่สามหมื่น เพื่อนเรามีเลือดอยู่สามหมื่น เอ้ยโอ้
ตกใจหมดตรงนู้นอยู่นู่น แมงมุมลายตัวนั้นกันมันเหมือนแมงมุมเลย
นะ
นะ
เสียเป็นเสียงเพลง ไปเอาอันนี้ออกก่อน
เปิดปิ๊ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทีนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงรบกวน แต่มุมหลายตัวนั้น
กัดตู แมงมุมลายตัวนั้นฉันมาตัวมา
หลายตัวนั้นฉันจะกินแมงมุมได้แล้ว เอา
เรา level up ไหมอ่ะผมไม่เลย
เรา
level up
เราเลเวลไม่ up มาต่อสู้กับหนูกัน
เราก็ไม่ up ฆ่าตัวตายแป๊บ
เอา
ฆ่าตัวตายลากกายยืดตั้งหาก
เอา
เฮ้ยเราอยู่ใต้ดินเราอยู่ตรงนี้เฮ้ยทำไมเราทะลุตรงนี้
เออตรง มาต่อสู้กันตรงนี้แล้ว
ต่อสู้หนูใช่ไหม
ใช่ มึงจะไปตรงนั้นทำแสงอะไรล่ะ
โอ้โห
ไปตรงนั้นทำแสงอะไรล่ะทำแสงอะไรล่ะ ไปหุบ
บอสมาแล้วบอสไม่ขึ้นเรือแล้วไม่ขึ้นเรือแล้วต่อย
ต่อยต่อยมันต่อยตูดมัน
โอ้โห
โอ้โหอะไร
หมี มันหมีกัด
เม นอ้าวกูแตก
เรายังไม่แตก เราอึดถึกทน
เอาแม่งกบ spawn อีกเลย
เราตาย
มันจะ spawn อะไรหลายรอบขนาดนี้ กบ spawn แล้ว เดี๋ยวเราต่อไปจะต่อสู้กับกบต่อ
อะไรจะเยอะขนาดนั้น
แออีแอแออีแอแอ
ไอ้
เอ้ยยังร้องเพลงอะไร
ใครร้องเพลงเพี้ยนที่สุดในโลก
เอเอแออีโอแออีแอ
โอ้ยอีเอ
แอ
เอ
แอแออูอี
โอ้ยอีอี
เอโอ
เอเอ
เอโอเออีเอเอโออี
เอโอไอยูเอเอเอ
อะไร อะไรเนี่ย เอโอเอเอแออีโอแออีแอ
อีเอเอ
แอ
เอ
แอแอโอแออี
เอโออ
เอโอ อะไร อ่าต่อไป
โอ้
ไอ้บอสกบ โอ้โหแม่งบอสกบใกล้จะตายแล้วบอสกบอยู่ตรง spawn บอสกบอยู่ตรง spawn เลย
โอ้เกิดมาก็โดนโจมตี เกิดมาก็โดนโจม
เกิดมาก็โดนโจมตี
โอ้โห
พลังแห่งการตีปอปีเป้
พลังแห่งตี ตีกบตีป๋า
เพชร
ฉันตีกบตีแมง จับ
แมงกะพรุน
โอ้ ยังมาลงมาตูตรงนี้เดียว
ซึ่ง โอ้โหกบเหยียบตรงประตูวาร์ปเลยเนี่ย เอาแม่งกบ
มันกัดโดนตรงไหนขานี่แหละโดนสุด
กบตาย
เราเราก็เกือบอัพเจ็ดสิบเจ็ด
เราเร็วเวลก็ใกล้จะอัพแล้วเหมือนกัน
ไป
เอา มันไม่สปอร์แล้ว
เออ จะไปฉันอยู่อย่างเงี้ย
บอส
เฟรม นี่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 พี่กดนะ
เอาก็กดตรงนี้ไง เนี่ย
แต่อยู่ที่สปอนตรงหัวพอดีอะ
คูณสอง damage คูณสองเลือด อ่ะเรามีเลือดอยู่สองหมื่น โอ้โหแม่ง แม่งดาวกูจะไม่พอสร้างบ้านอยู่แล้วเนี่ย เอ้า ดาวกูไม่พอสร้างบ้านแล้วเนี่ย เออบ้านที่สองอ่า บ้านสอง เฮ้ย
นกจะปรากฏยัง
อ่า สร้างบ้าน
นกจะปรากฏละ
สร้างทีวีด้วย
ยัง โอ้ยังยังยังโอ้ยยังเยอะเลย
ขายไปอันนึง
สิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่
หรือว่า เฮ้ยเฮ้ยใกล้จะมาแล้วเหรอใกล้จะมาแล้วกลับกลับเมืองก่อนกลับเมือง
ไม่ใช่โอ้ สิบสี่สิบสี่อีกสิบเอ็ดเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม
มายืนตรงนี้รอ
สอง หนึ่ง
มายืนตรงเรารอ เนี่ย
ศูนย์
ระหว่างรอบอสก็อันนี้ก่อนเราเนี่ย
โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ในตัวกาย แล้วแล้ว
เรา โอ้ยก็มัน
เอ๊ะ
ไล่ดูกับขาโกงเนี่ย
เฮ้ยแล้วไอ้เอ็กซ์ด้วงดังแมงมุมสุดน่ารักดี เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ไหม
ว่ากันในแม่น้ำ งาน งานกักกักอะไรงาน
อ้วก
มันเหมือนมันตายบอส
อ้วก
โดน
อุ้ย
พวก วันนี้ก็บอก
ว้า
ว่าอะไร บอสบอสตายแล้ว
คนมาตาย
อ้าวแล้วแล้ว
อะไร
เราไม่ใช่ขั้นตอนตอนนี้
เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยนี่มัน
ไม่ต้องบอกแล้ว
ที่สีมันใช่ ต้องสีเหลือง
เอเอโอเอเอ
เหลือง โอ้
เอเอ
เย้ก่อน
เอ
ก็ ให้ลงมา
แล้วที่ตัวอะไรอ่ะเออดูตัวไอตัวเออเข้าเข้านี้เอาตัวที่อ่ะนี้เอานี้กินก่อน เอาตัวที่เพิ่มเอง
เราเข้าเราเข้า
อ่า
ไปเข้าหวาน
ตึ้ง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 เอากระโดดได้กระโดดไม่ได้นี่กระโดดไม่ได้กระโดด
ได้ได้
แล้วกระโดดได้
นี้ นี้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 
เราสู้กันตอนจบ
นี้ไปไป
นี่เราปิดแล้วต่อสู้กันก่อนจบคลิปนะ
ต่อสู้แบบพี่ป่านะเอ็มป่าเอ็มเลย
กระโดดได้แล้วที่กูอ่ะ อ่ะต่อสู้กันนะ แล้วตายแล้วต่อสู้กันนะ มา ต่อสู้กันเลย
ว้าว
ได้ได้ ได้ผู้ชนะ แล้วก็หมดเวลาที่เราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้